Meta, Karuna, Mututa, Ubeka, Puto, Puto, Puto... สัพเพสัตตาสุขิตาโหตุขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด